กราบสวีดัสและสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะคุณผู้ชมแม่เดี๋ยวจะพามาดูนี่เลยครับคันที่อยู่ข้างหลังเซลต้นนะฮะ เทาแลมโบอีกแล้วต้องบอกว่าคันนี้นะครับเป็นเกรดยอดฮิตด้วยเกรดตัว Z ครับผม เขาเรียกว่าเกรดตัว Z ที่ทุกท่านอยากได้ <laughs> นะคุณผู้ชมจองนานไหมนะคันนี้ก็น่าจะมีประมาณ3เดือนในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะฮะแต่เห็นทางตีเพชรผู้ผลิตเขาบอกข่าวมาเร็วๆนี้ว่า รถจะผลิตได้เยอะกว่าเดิมก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีไม่อยากรับปากเลยนะฮะเดี๋ยวต้องรอดูกันเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ คันวันนี้นะครับเป็นรุ่นเกรดตัว Z เกียร์ธรรมดาราคารถ 892,000 บาทมี5สีครับผมขาวมุกบอลเงินเทาส้มดำถ้าขาวมุกบวกไป 7,000 ละกันนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าคันนี้ ใส่แม็กแบบนี้ใส่ยางอะไรยังไงแล้วหล่อแบบนี้ ทุกคนโอเคไหมนะเผื่อท่านใดที่กำลังสนใจ อยากจะใส่แม็กลายแบบนี้อยู่จะได้ดูเป็นแนวทางแล้วก็เผื่อจะไปแต่งตามนะนี่วันนี้เราเปิดไฟให้มันพร้อมๆไปเลย นะครับเพราะว่า แดดยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่วันนี้นะเดี๋ยวท่านจะมองสีรถเพี้ยนเพราะว่าสีเจ้าตัวเทาแลมโบอ่ะเวลาอยู่ในที่มืดมันจะมืดนะครับเวลาอยู่ในที่สว่างมันจะออกเทาๆเยอะ นะครับนี่ครับผม เกรดตัว Z นะดูด้านหน้าครับคุณผู้ชมดูความพิเศษของเขานะความสวยงามของเขานะกระจังหน้านะครับเป็นไงข้างบนสีเทาข้างล่างโครเมียมแล้วเวลาโดนไฟดูฮะเงางามสวยงามไหม ตัว Z เนี่ยในเรื่องของไฟนะเขาจะดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ตัวไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นไฟโปรเจคเตอร์ส่วนด้านล่างนะครับเป็นไฟตัดหมอกซึ่งไฟตัดหมอกที่ให้มานะฮะจะเป็นลำแสงสีขาวเห็นไหม จะเป็นหลอดสีขาวเหมือนกันกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลยฉะนั้นเวลาตอนคือเวลาเราเปิดไฟเนี่ย ไฟที่ออกไปมันจะเป็นสีเดียวกัน นะครับมันจะไม่เป็น2สี2ชั้นนะครับ มันจะไม่ได้เป็นสีเหลืองกับสีขาวนี่มันจะสีขาวเหมือนกันนะครับด้านหน้าก็แบบนี้เลยนะครับสำหรับเกรดตัว Z ในส่วนของคันนี้เนี่ยจริงๆอ่ะเดิมๆจากโรงงานนะเขาจะเป็นล้อแม็กขอบ18ที่เป็นลายเดิมของโรงงานแต่ว่าคันนี้นะครับลูกค้าอยากใส่แม็กแต่งก็เลือกเป็น TE37 ตัว SUV หรือก้านยกนะฮะคุณผู้ชมนี่ แม็กด้านหน้าด้านหลังเนี่ยจะกว้างเท่ากันนะครับคันนี้เลือกใช้เป็นยาง Nitto NT 420 SD นะครับนี่หน้ายางก็เป็นเอกลักษณ์ของ Nitto เขาคล้ายๆลายนี่ไหมลายไฟไหม คล้ายๆนะคล้ายๆนะ นี่ NT 420นะครับ สวยๆ งามๆนะครับ น็อต นะครับไทเทฝาปิดดุมไทเทนะครับแล้วก็ตัวครอบ ดิสนะครับเป็นสีน้ำเงินลูกค้าเน้นเป็นสีน้ำเงิน นะสำหรับคันนี้จริงๆแล้วคันนี้จริงๆเปลี่ยนแม็กเข้าไปอย่างเดียวเลยนะคุณผู้ชมไม่มีการ จัดทรงแต่อย่างใด นะครับไม่ได้มีการโหลดหน้าโหลดหลังเพื่อให้มันเข้ารูปทรงคือ เน้นอย่างอื่นเดิมๆแต่ว่าเปลี่ยนแค่ล้อนะครับก็ดูสวยดูซิ่งขึ้นแล้วนะ เนาะ บันไดข้างนะครับแบบนี้จากโรงงานเลยคันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับติดกันศาสตร์เรียบร้อยจานรองมือเปิดเรียบร้อยนะครับหลายๆท่านนะชอบถามเซลล์ว่าเซลล์ต้นทำไมถึงติดกันศาสตร์เป็นโครเมียมเพราะว่าตัวมือเปิดรุ่นนี้เป็นโครเมียมนะครับถ้าเราติด จานรองมือเปิดเป็นโครเมียมเนี่ยมันก็จะเข้ากันกับตัวมือเปิด นะครับแบบนี้ เพิ่มเติมเดี๋ยวคันนี้ต้องวิ่งไปใส่กระบะ liner นะครับพอดีเมื่อวานใส่ไม่ทันนิดนึงแล้วก็ ตัวไฟท้ายนะครับของรุ่นนี้นะคุณผู้ชมถ้าท่านเลือกซื้อท่านจะได้เป็น LED นะครับโดยหลอดไฟเบรกจะเป็น LED นะครับแบบนี้แต่ตัวหลอดไฟเลี้ยวหลอดไฟถอยเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับซึ่งต้องบอกแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าหลายท่านไปเอ้ยทำไมเซลล์ต้นบอกว่าเป็น LED ทำไมหลอดไฟเลี้ยวหลอดไฟถอยไม่เห็นมันเป็นไฟ LED คือมัน LED แค่ตัวไฟเบรกนะครับสำหรับของปัจจุบันอันนี้ถือว่าเป็นไฟท้ายตัวท็อปแล้วนะครับไม่มีท็อปกว่านี้แล้วนะ มือเปิดด้านท้ายเป็นชุบโครเมียมครับผมมีกล้องมองหลังแล้วก็นี่ฮะ กระจกไล่ฝ้าด้านหลังไฟเบรกดวงที่3มีมาเรียบร้อยในส่วนของช่วงล่างนะคุณผู้ชมตัวยกสูงของ อีซูซุเนี่ย แหนบจะเป็น3แผ่นแบบนี้นะครับเห็นไหม จะเป็นแหนบที่ใหญ่ และยาวกว่าปกตินะครับจะบรรทุกได้แล้วก็ให้ในเรื่องความนุ่มนวลได้ดีด้วย ตัวล้ออะไหล่นะครับเป็นล้อกระทะ นะครับเป็นกระทะขอบ18นะครับ เห็นไหม ก็เอามาใช้สำรองได้เดี๋ยวนี้ล้อกระทะจะไม่เป็นล้อแม็กแล้ว นะครับ18ไหมเพื่อความชัวร์เดี๋ยวมุดดูก่อน18 18นี่ เป็นกระทะขอบ18นะครับบางที ก็อาจจะมีลืมบ้างนิดหน่อย <laughs> แต่ก็ดูกันเพื่อความชัวร์ไปเลยนะฮะ นี่นะครับช่วงล่าง นี่นะครับลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับช่วงล่างของตัวยกสูง ในส่วนของภายใน ก็ หลายๆท่านเลือกซื้อตัว Z ก็เพราะว่านี่เลย เบาะหนังนะครับ เบาะหนัง แอร์แถวหลัง นะครับมีช่องเสียบชาร์จ USB สำหรับคนที่นั่งด้านหลังนะครับตัวนี้เนี่ย จะใช้ฟังเพลงไม่ได้นะครับคุณผู้ชมจะเป็นเสียบชาร์จไฟโทรศัพท์เท่านั้น นะครับ แผงประตูครับปุนุ่มหุ้มหนังเรียบร้อยหมดนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ทำมาเรียบร้อยนะครับเน้นใช้งานแล้วก็ได้ความสวยงามดูแลง่ายด้วยนะ ตัว Z นะครับจะมีสัญญาณขโมยนะครับภายในก็เห็นไหม ลักษณะแบบนี้เลยนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้แกะถุงคลุมออกนะพอดีคันนี้เดี๋ยวเตรียมจะส่งมอบนะครับหลังจากถ่ายคลิปเสร็จนี้ลูกค้าก็จะมารับแล้ว นะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาเป็น6เกียร์นะคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับใช้งานก็ไม่ยากนะผมจะบอกให้เกียร์รถรุ่นใหม่มันไม่ได้โยกไกลเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เนี่ยสมมุติผมเข้าเกียร์ถอยหลังผมยกนะแล้วก็ดันปุ๊บ เห็นนะ แต่ถ้าเกียร์หนึ่งยิ่งสั้นกว่าอีกล็อกนิดเดียวเนี่ยดันมานิดเดียว เนี่ยครับเกียร์เข้าง่ายนะครับแล้วก็ เข้าแม่นด้วยผมว่านะไม่ค่อยแบบหลุดอะถ้ายิ่งคนที่แบบว่าจับจังหวะเกียร์ได้นะฮะอย่างเช่นแบบว่า บางคนเนี่ยจะเข้าเกียร์จะมองที่คันเกียร์ผมไม่แนะนำ อันตรายนะครับฉะนั้นเวลาเข้าเกียร์รถผมบอกเทคนิคนิดนึงสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับแล้วกำลังคิดจะซื้อรุ่นนี้เกียร์ธรรมดาอยู่ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับท่านแค่ฝึกเข้าเกียร์แบบว่าอะสมมติเกียร์1เกียร์2อยู่ซ้ายสุดท่านก็แค่ดันใช้การสัมผัสเลยดันไปซ้ายสุดผลักขึ้นไปข้างหน้า นะครับเกียร์2ก็ชิดซ้ายไว้แล้วก็ดันลงมานะครับเกียร์3ก็เอาคันเกียร์มาไว้ตรงกลางก่อนแล้วผลักขึ้นตรงๆ เกียร์4ก็ผลักลงตรงๆนะครับแต่ถ้าใครเข้าเกียร์5ก็ดันเข้าหาตัวแบบนี้นะครับง่ายนะคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องการเข้าเกียร์เลยแต่เพียงแค่ว่าต้องฝึกกันหน่อยนิดนึงในการที่จะเข้าเกียร์โดยที่ไม่มองนะครับหรือใครแบบมวยหยงชุน <laughs> นะแต่บอกเลยว่าขับบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินนะฮะสัก 2-3 วันนี้ก็ชินแล้ว นะนี่ประมาณนี้วันนี้ก็เอาคันนี้มาฝากแล้วกันคุณผู้ชม ดาวนะฮะเริ่มต้น 45,000 บาท นะครับสำหรับคันนี้พร้อมแม็กแต่งไปเลยนะครับฟรีประกันภัยชั้น1ของแถม ครบนะฮะกระบะ liner ใส่ให้นะโอเคครับคุณผู้ชมก็ คลิปนี้ลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ